สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้มาฝึกทำข้อสอบ reading กันค่ะ หรือข้อสอบเกี่ยวกับการอ่านนะคะ เขาให้ข้อความสั้นๆมาสองบรรทัดนะคะ แล้วก็ถาม โดยในข้อความบอกว่า it is red, hot and painful. Always put sunscreen on your skin to protect you from the hot sun. อืมคำศัพท์ไม่ยากคำศัพท์ไม่ยาก น่าจะแปลได้ It's red มันเป็นสีแดง hot ร้อน and painful คำนี้ค่ะ painful แปลว่าเจ็บปวด อุ๊ย มันแดง มันร้อน แล้วก็มันเจ็บปวด Always put sunscreen. Always เป็นคำแสดงความถี่คือตลอดเวลาหรือบ่อยๆ ก็ได้นะ บ่อยๆ ให้ทำยังไง Put sunscreen คำนี้มันคำเดียวกันนะคะ put on put on แปลว่าสวมใส่นะ แต่ในนี้ไปคงไม่คงคงจะไปสวมไม่ได้นะคะ ก็คือการทานั่นเองนะคะ put on ในที่แปลว่าทาได้ด้วย ทาอะไรล่ะ sunscreen ก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะ sunscreen on your skin ก็คือบน skin คือผิวหนัง to protect เพื่อที่จะทำไม ป้องกัน you จาก from the hot sun. Where do you likely to see this useful tip? โอ้โจทย์น่าสนใจ มีถามว่า where ที่ไหน Where ที่ไหน Do you likely to see คุณอะมักจะเห็น มักจะนะคะ เห็น เห็นอะไร This useful tip tip ก็คือเทคนิคคำแนะนำนะคะ เล็กๆ น้อยๆคำแนะนำ useful คือมีประโยชน์ เขาถามว่าข้างบนเนี้ยคุณจะสามารถเห็นคำแนะนำที่มีประโยชน์แบบนี้ได้ที่ไหนนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า at the the forest forest ก็คือในป่าจ้ะ at the, ขอโทษตะกี้บอก in นะ ไม่ใช่ at นะ at the beach ข้อที่สอง beach คือที่ชายหาดค่ะ in sauna ก็คือใน sauna sauna รู้ไหมคืออะไร ก็คือเป็นห้องห้องหนึ่งที่เปิดความร้อนเพื่อที่จะทำให้ทำไม ผู้ใช้บริการเหงื่อแตก ให้รูขุมขนระระบายความของเสียออกไปเขาเรียกว่า sauna นะคะ แล้วก็ at the gym ก็คือในยิมนั่นเอง แน่นอนเห็น hot sun นะคะ พระอาทิตย์ร้อนขนาดนั้นก็ควรจะต้องเป็นข้อ สอง ค่ะ at the beach.